มีข่าวดีมาฝากลูกหนี้กยศทุกคนเลยนะครับ เพราะว่านอกจากรัฐบาลจะเร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้ผ่านโครงการคุณสู้เราช่วย ที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ไม่ต้องโดนยึดบ้าน ไม่ต้องโดนยึดรถ แล้วก็รักษากิจการเอาไว้ได้แล้ว อีกด้านหนึ่งรัฐบาลก็เร่งช่วยเหลือลูกหนี้กยศเช่นเดียวกัน ผ่านการปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งมีขั้นตอนสำคัญก็คือ คุณต้องมาทำสัญญาใหม่ครับแต่ทีนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้กยศจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียค่ารถ เดินทางเข้ามากรุงเทพมหานคร เดี๋ยวกยศเขาจะลงพื้นที่ไป สามสิบสาม จังหวัดเลยนะครับ กดเซฟหน้าจอเก็บเอาไว้ได้เลยครับ ว่าจังหวัดที่เราอยู่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดที่เราอยู่ กยศเขาจะลงพื้นที่มาเมื่อไหร่ครับ รายละเอียดเป็นอย่างไร MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด ครับ ทางผู้จัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ ดร.นันทวันวงศ์ขจรกิติบอกว่ากยศเตรียมลงพื้นที่ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ให้กับผู้กู้ยืมเงิน สามสิบสาม จังหวัด ในระหว่างเดือนมกราคมถึงมิถุนายน หกแปด ครับ โดยผู้กู้ยืมเงินที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้มีสิทธิ์ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ทุกรายนะครับสำหรับเงื่อนไขในสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กำหนดให้ผู้กู้ยืมเงินผ่อนชำระเงินคืนกยศเป็นรายเดือนในอัตราเท่ากันทุกเดือนโดยต้องชำระภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือนให้เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า ปีครับและผู้กู้ยืมเงินชำระเงินงวดสุดท้ายได้ถึงอายุ หกสิบห้า ปีบริบูรณ์เลยนะครับเมื่อชำระหนี้งวดสุดท้ายเสร็จสิ้นกยศจะให้ส่วนลดเบี้ยปรับเดิมที่ตั้งพักไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเหมือนกับเบี้ยปรับเดิมเนี่ยจะหายไปเลยครับซึ่งการปรับโครงสร้างหนี้ดังกล่าวจะส่งผลให้ผู้กู้ยืมเงินสามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติปลดภาระผู้ค้ำประกันรวมถึงลดกระบวนการดำเนินคดีการบังคับคดีซึ่งคาดว่าภายหลังจากการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วจะมีเงินกลับเข้ามาที่กยศอย่างต่อเนื่องด้วยและทำให้มีเงินหมุนเวียนเพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษารุ่นน้องต่อไปโดยผู้กู้ยืมเงินครับสามารถติดตามกำหนดการลงพื้นที่และลงทะเบียนนัดหมายเข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ผ่านทางเว็บไซต์ student loan dot or dot th นะครับทีนี้มาดูกันต่อครับกำหนดการลงพื้นที่ของกยศเพื่อจะปรับโครงสร้างหนี้ สามสิบสาม จังหวัดมีที่ไหนและเมื่อไหร่กดเซฟหน้าจอเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับเริ่มจาก สี่ถึงเจ็ด มกราคม หกแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ณอาคารศูนย์ทรัพยากรการเรียนรู้สิรินธรมหาวิทยาลัยพายัพครับต่อด้วย เก้าถึงสิบเอ็ด มกราคม หกแปด ที่จังหวัดลำปางณห้องประชุมเอื้องหลวงมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจากนั้น สิบสามถึงสิบห้า มกราคม หกแปด ไปที่จังหวัดนครสวรรค์ครับณหอประชุมเจ้าพระยาวิริยาลัยเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจากนั้นวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม หกแปด ที่จังหวัดกำแพงเพชรณห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้นสามหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรครับต่อด้วยวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคม หกแปด ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับตามด้วย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับและ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด ที่จังหวัดเชียงรายที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแล้วก็ขึ้นเดือนใหม่รับเดือนแห่งความรักนะครับวันที่ สอง ถึงสี่ กุมภาพันธ์ที่จังหวัดพิษณุโลกไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับจากนั้นวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ที่จังหวัดขอนแก่นไปที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด ที่จังหวัดสกลนครไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกแปด ที่จังหวัดอุดรธานีไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ที่จังหวัดนครราชสีมาครับโดยจะไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานแล้วก็ขึ้นเดือนใหม่นะครับวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคม หกแปด ที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับวันที่ สี่ถึงหก มีนาคม หกแปด ที่จังหวัดอุบลราชธานีไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม หกแปด ที่จังหวัดร้อยเอ็ดไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคม หกแปด ที่จังหวัดจันทบุรีไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคม หกแปด ที่จังหวัดชลบุรีจะจัดที่เทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรีวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด ที่จังหวัดปราจีนบุรีจะจัดที่โรงแรมทวาราวดีรีสอร์ทจังหวัดปราจีนบุรีแล้วจากนั้นครับที่จังหวัดลพบุรีจะมีอยู่ด้วยกันสองช่วงจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีคือ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด และ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม หกแปด นะครับต่อด้วย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคม หกแปด ที่จังหวัดเพชรบุรีจะไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายน หกแปด ที่จังหวัดกาญจนบุรีจะไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีวันที่ สี่ถึงห้า เมษายน หกแปด ที่จังหวัดนครปฐมจะไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายน หกแปด ที่จังหวัดสุพรรณบุรีจะไปที่วิทยาลัยนาฏศิลปะสุพรรณบุรีครับจากนั้นก็จะลงใต้เลยนะครับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายน หกแปด ที่จังหวัดสงขลาจะไปที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาครับวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม หกแปด ที่จังหวัดตรังไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคม หกแปด ที่จังหวัดชุมพรไปที่โรงแรมลอฟมาเนียบูติคโฮเทลครับวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคม หกแปด ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจะไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับต่อด้วย สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคม หกแปด ที่จังหวัดภูเก็ตไปมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคม หกแปด ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มหาวิทยาลัยตาปีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายน หกแปด ที่จังหวัดนราธิวาสไปที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์วันที่ สี่ถึงหก มิถุนายน หกแปด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาแล้วก็ปิดท้ายครับวันที่ แปดถึงสิบ มิถุนายน หกแปด จะไปที่คณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเป็นหนี้กับทางกยศอยู่บ้างแล้วคิดว่าปรับโครงสร้างหนี้แน่นอนบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ